ของวันศุกร์นี้นะครับประมาณ
ค่ะ
5,000 ล้านยูโรเนี่ยโดยการออกพันธบัตรก็ ประมูลในส่วนของตั๋วเงินคลังเนี่ยได้ประมาณ 4,000 ล้านยูโรก็ราคาก็เริ่มมีการดีดตัวกลับขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางฝั่ง ทางเยอรมนีนะครับก็เริ่มเสนอแนวทางว่า อาจจะต้องมีการประชุมในส่วนของพิเศษกันนะครับในวันที่ 20 พฤศจิกายนเพื่อหาแนวทางแล้วก็ทางเยอรมนีเนี่ยเขากำลังมีการระดมทุนนะครับจากที่กรีกเนี่ยต้องการเงินทั้งหมดประมาณ 3.15 หมื่นล้านยูโรเนี่ยเขาบอกว่าเขาอาจจะให้ถึง
ค่ะ
4.4 หมื่นล้านยูโรเลยก็
อืมคือให้มากกว่า
ให้มากกว่าปัญหาจะได้จบไปนะครับ
ที่ต้องการ อ๋อให้เผื่อไว้เหมือนกัน
ให้เผื่อไว้เลยครับ
ค่ะจริงๆแล้วการที่เยอรมนีแสดงความชัดเจนในการช่วยเหลือนี้มันส่งผลยังไงต่อราคาทองคำบ้างอะคะ
ครับตัวนี้ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับก็ถ้าสถานการณ์ในส่วนของทางกรีกเนี่ยคลี่คลายลงได้นะครับคิดว่าตัวสกุลเงินยูโรเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวหรือดีดตัวขึ้นมานะครับก็จะเป็นปัจจัยหนุนให้ตัวราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าดูจริงๆเนี่ยในตัวราคาทองคำเนี่ยในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสกุลเงินยูโรเนี่ยมีการดิ่งตัวอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทำโลต่ำสุดในรอบเกือบ2เดือนทีเดียวนะครับแต่ราคาทองคำเนี่ยยังสามารถทรงตัวแล้วก็รักษาระดับอยู่ได้ในระดับเหนือ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยเราก็เลยมองว่า ปกติแล้วเนี่ยถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้ราคาทองคำจะมีการย่อตัวหรือปรับตัวลงมาแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยแรงซื้อที่ค่อนข้างมากเนี่ย ก็สามารถพยุงราคาเอาไว้แต่ว่าถูกปัจจัยกดดันจากทางกรีกกดเอาไว้ให้ขยับขึ้นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าสถานการณ์ทางกรีกเนี่ยเริ่มคลี่คลายก็คิดว่าน่าจะมีแรงซื้อจากกลุ่มนักลงทุนที่ไม่กล้าเสี่ยงมากนักรอความชัดเจนจากสถานการณ์ดังกล่าวก่อนก็ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะขยับตัวหรือปรับตัวสูงขึ้นไปต่อได้ครับ
ค่ะก็แสดงว่าตอนนี้นักลงทุนรอความชัดเจนเรื่องของกรีซด้วยถูกไหมคะราคาเท่าไหร่ที่จะบอกว่าอันนี้เริ่มชัดเจนแล้วจะเป็นทิศทางที่นักลงทุนหลายคนลีรอน่าจะเข้าไปเก็บได้บ้างแล้วค่ะ
ครับ ครับ ถ้าดูนะครับก่อนหน้านี้ราคาจะขึ้นมา test ในส่วนของโซนแนวต้านบริเวณ 1,740 นะครับ
ค่ะ
เรามองว่าถ้าราคาเนี่ยมีการย่อตัวลงมาไม่ทำ
อืม
new low ต่ำกว่าบริเวณ 1,717 นะครับก็จำเลขสวยเลยครับ 1717 ครับ
ค่ะ 1717 อ่า
ถ้าดีดตัวขึ้นไปผ่านตัว 1740 ได้เนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำเนี่ยจากที่เป็นลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ
ค่ะ
20 เหรียญ ก็จะมีการ breakout ในส่วนของทิศทางราคาเปลี่ยนไปเป็นทิศทางขาขึ้นที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ
อืม
ก็ส่วนหนึ่งเรามองนะครับถ้าผ่านตัว 1740 ขึ้นไม่ได้เนี่ย
ค่ะจะชัดเจน
คิด เริ่มเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วก็แนวโน้มเนี่ยในส่วนของปลายปีอาจจะเห็น 1,800 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออน
อาจจะเห็น
ค่ะ
นะครับ
นะแต่ว่า
แต่ว่าเราก็ลุ้นกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วว่าจะขึ้นไปชนที่ 1740 ได้ไหมจะทะลุได้ไหมแต่ว่าวันจันทร์ก็ลุ้นไปแล้ว เมื่อคืนวันอังคารเนี่ยอยู่ในช่วงดึกๆขึ้นมาเนี่ยทองก็เริ่มมีการเหนี่ยวมีการปรับตัวด้วยนะคะสุดท้ายก็คือไม่สามารถผ่าน 1740 ไปได้วันนี้ก็วิ่งๆอย่างนี้อีกนะคะสูงสุดของวันก็ไป 1732 ใช่ไหมคะประมาณนี้ด้วยคืนนี้ยังพอจะมีลุ้นอีกไหมคะ
คืนนี้นะครับก็ ประมาณตี 2นะครับจะมีในส่วนของการประชุมของ FOMC นะครับ
ค่ะ
มีการรายงานในส่วนของการประชุมของเฟดคราวที่แล้ววันที่ 22-23 ตุลาคมนะครับก็อาจจะต้องจับตาดูว่าทาง FOMC เนี่ย มีการรายงานผลการประชุมคราวที่แล้วว่าอย่างไรนะครับอันนี้เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ต้องตามนะครับแล้วก็ในส่วนของวันพรุ่งนี้นะครับยังแนะนำให้ติดตามในส่วนของถ้อยแถลงของประธานธนาคารกลางเฟดในเบนเบอร์นันเก้นะครับประมาณ
ค่ะ
01:20 น.นะครับ
อืม
จริงๆตรงนี้เราอยากจะให้ติดตามนะครับ ปัจจัยตัวหนึ่งที่ต้องติดตามก็คือในส่วนของตัว Operation Twist นะครับ
ค่ะ
ก็จะหมดอายุในสิ้นปีนี้แล้วอาจจะต้องดูแล้วครับว่าเบนเบอร์นันเก้เนี่ยจะส่งสัญญาณอย่างไรเกี่ยวกับตัว Operation Twist ที่จะหมดลงหรือว่าจะมี แนวโน้มหรือว่าความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัว Fiscal Cliff
ค่ะ
ของทางฝั่งสหรัฐนะครับ
น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันใช่ไหมที่จะทำให้ทองคำเหวี่ยง
ถือว่าทุกครั้งเนี่ยที่นายเบนเบอร์นันเก้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับที่ทางราคาทองคำก็จะมีการเคลื่อนไหว
ค่ะ อ๋อ
ไปตาม
กระแสที่เขาพูดใช่ไหม
กระแสที่เขาพูดครับไปตามถ้อยแถลงเลยครับ
แต่เขามาพูดพรุ่งนี้ตีหนึ่งใช่ไหมคะก็แสดงว่าเราจะรู้ผลคือวันศุกร์
01:20 น. ครับ จะ คือจริงๆเนี่ยทุกครั้งที่ถ้อยแถลงเสร็จนะครับราคาจะเริ่มวิ่งทันทีครับแต่เป็นราคา
ค่ะ อืม
Gold Spot ในต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าให้
แต่นักลงทุนไทยก็ต้องรับตอนเช้า
ถ้าเป็นนักลงทุนในตัว Gold Future เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับแล้วก็เผื่อเหลือเผื่อขาดนิดนึงแต่ว่าอย่างไรแล้วนะครับถ้าดูจากแรงซื้อแรงขายในตลาดทองคำเนี่ยทาง
อืม ค่ะ
YLG ยังประเมินเอาไว้นะครับว่า ถ้าสถานการณ์สมมติสถานการณ์ในกรีกเนี่ยออกมาไม่ดีหรือว่าไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ก็ราคาย่อลงมาให้ดูโลเดิมก่อนที่ 1717 ถ้าเกิดหลุดจริงๆเนี่ยเรายังให้ดูโซนแนวรับสำคัญที่บริเวณ 1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับตรงนี้ถ้าราคาการย่อลงมาตัว 1,700 เนี่ยรับอยู่
ค่ะ
ก็เราก็ยังคงให้เป็นมุมมองเชิงบวกกับราคาทองคำนะครับแล้วก็ถือว่าถ้าโซน 1,700 รับอยู่เนี่ยนักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวหน่อยอยากจะเข้าสะสมก็ยังแนะนำอยู่นะครับให้ซื้อใกล้ระดับ 1,700 มากที่สุดตรงนี้จะถือว่า
ได้ราคาที่ค่อนข้างดี
ความเสี่ยง ราคาค่อนข้างดีแล้วก็ความเสี่ยงค่อนข้างน้อยทีเดียวครับ
ค่ะ
ค่ะแสดงว่านักลงทุนที่มองตัวเองแล้วบอกว่ารับความเสี่ยงได้ไม่มากนักใช่ไหมคะแล้วก็อาจจะแม้จะให้เฝ้ารอข่าวตอนกลางคืนกว่าจะได้มีโอกาสเตรียมมาเทรดก็ตอนเช้าวันรุ่งขึ้นแนะนำในการจัดการกับพอร์ตของตนเองหรือว่าควรจะทำการปิดสถานะหรือว่าขายทำกำไรตอนไหนไว้ก่อนดีอะคะ
อืม
ครับก็ยังแบ่งนักลงทุนเนี่ยนะครับเป็น2กลุ่มแล้วกันนะครับกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เป็นนักลงทุนระยะสั้นหรือว่าลงทุนในกรอบก็ตอนนี้สถานการณ์ทางฝั่งยุโรปยังไม่ชัดเจนนะครับกรอบด้านบนเนี่ยอยู่
ค่ะ
1,740 กรอบด้านล่างเนี่ย 1,717 ก็ประมาณ20เหรียญก็ซื้อขายกรอบด้านล่างลงมาก็ซื้อ
ค่ะ
พอราคาดิ่งขึ้นไปก็ขายทำกำไรนะครับแล้วก็ถ้าเป็นนักลงทุนระยะสั้นจริงๆเกิดหลุด
ค่ะ
1717 เนี่ยเราก็ stop loss cut loss แล้วก็รอไปซื้อบริเวณ
อืม
1,700 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ก็คือต้องจำกรอบไว้ให้ดีหน่อยนึงเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่คุณวรุษบอกไปว่าค่อนข้างผันผวนเหลือเกิน
ครับ ค่อนข้างผันผวนครับแล้วก็ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยก็เข้ามากระทบราคาทีไรก็ราคาก็เกิดการแกว่งตัวหรือสวิงตัวค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะปัจจัยอื่นๆนะคะที่จะมีผลต่อทองคำจะมีอีกไหมคะมองข้ามไปถึงสัปดาห์หน้าเลย
ครับในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับก็จะมีการประชุมนัดพิเศษนะครับของกลุ่มยูโรกรุ๊ปก็จะเป็นการชี้ชะตาและว่า ตัวกรีกจริงๆเนี่ยจะได้รับเงินช่วยเหลือหรือเปล่านะครับก็จะชัดเจนแล้วก็ปัจจัยอีกตัวนึงเนี่ยในส่วนของ
ค่ะ
อาจจะมองถัดไปหลายสัปดาห์นิดนึงก็คือเป็นตัว Fiscal Cliff ที่ตลาดยังให้การจับตาดูอยู่นะครับ ในส่วนของ Fiscal Cliff เนี่ยเราต้องจับตาดูว่าทั้งสองพรรคการเมืองเนี่ยทั้ง Republican หรือ Democrat เนี่ยตกลงแล้วเขาจะตกลงกันได้ไหมจะไปลดภาษีเนี่ยคนรวยหรือคนจนกันแน่
ค่ะ
ถ้า ในระยะเนี้ยยังตกลงกันไม่ได้นะครับก็มาตรการในการแก้ปัญหาเนี่ยยังไม่ชัดเจนยังเป็นผลบวกกับราคาทองคำอยู่เพราะว่านักลงทุนเนี่ยนักลงทุนในตลาดโลกยังค่อนข้างวิตกกังวลนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่จะเข้าไปซื้อในส่วนของตัวดัชนี dollar index เนี่ยหรือเข้าไปซื้อดอลลาร์เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยก็ยังเป็นปัจจัยกดตัวดอลลาร์อยู่การที่ดอลลาร์ย่อตัวลงมาหรือการที่ดอลลาร์ปรับตัวลดลงเนี่ยก็ยังเป็นผลบวกต่อราคาทองคำอยู่นะครับ
ค่ะ
ค่ะเข้าใจกันชัดเจนนะคะ ถ้าพูดถึงแนวต้านถ้าทะลุ 1,740 จะมีต้านต่อไปไหมคะ
ต้านต่อไปเราประเมินเอาไว้นะครับว่าจะเป็นบริเวณ 1,770 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ก็รับแนวรับนะ1717 แล้วก็มาอีกที 1,700 แนวต้าน 1,740 แล้วก็ไปอีกที 1,770 นะแต่สัปดาห์นี้ต้องมีหลายข่าวที่ต้องติดตามนะเดี๋ยวเราแต่ว่าอีกข่าวหนึ่งที่เราต้องติดตามคือแวดวงการเงินค่ะ วันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างติดตามกันเลยค่ะ
ภาพข่าวแวดวง